หลายคนนะคะบอกว่าครูคะไม่มีปุ่มคำว่า dashboard เลย ครูอยากจะอธิบายแบบนี้ว่า เครื่องมือแต่ละอุปกรณ์จะขึ้นคำว่า dashboard หรือไม่ขึ้นนั้นมันไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคำว่าเครื่องมือ dashboard หรือคำว่าจัดการล้วนแล้วแต่เป็นปุ่มที่เหมือนกันนะคะ กดเข้าไปได้เลยตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วหลายท่านบอกว่าไม่มีคำว่าสร้างรายได้นะคะ ไม่มีคำว่าสร้างรายได้จากดาวทั้งๆที่ตัวเองผ่านกฎเกณฑ์ทุกอย่างแล้วนะคะ ให้เข้ามาตรงนี้แล้วสังเกตคำว่าเครื่องมือ มันจะขึ้นคำว่าการสร้างรายได้นั่นเอง ก็คือตรงปุ่มสีเขียวเขียนว่าการสร้างรายได้ตรงนี้เราก็กดแตะเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะยังขึ้นคำว่ายังไม่พร้อมใช้งาน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าตัวเพจหรือโปรไฟล์ Facebook ที่เปิดเป็นโหมดมืออาชีพของเรานั้น ยังไม่ผ่านกฎเกณฑ์นั่นเอง อย่างเช่นกรณีดาวนะคะ จะต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน ภายใน 60 วันติดต่อกันนะคะ แล้วก็อยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์ด้วยถึงจะสามารถสร้างรายได้จากการรับดาวได้นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปนะคะคือคำว่าโบนัสตัวนี้นะคะจะเป็นการ challenge ของ Facebook นั้นๆนะคะ ว่ามีกฎเกณฑ์มาให้ challenge อะไรก็กดตอบรับไปเพื่อรอสร้างรายได้จากโบนัสนั่นเอง ตัวนี้ยังไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ศึกษาข้อมูลก่อนว่าคำว่ายังไม่พร้อมใช้งานเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร ตัวต่อไปโฆษณาในวิดีโอถ่ายทอดสด แตะเข้าไปดู มันจะต้องมีผู้ติดตาม 10,000 คนนะคะ ภายในช่วงเวลา 60 วันเนี่ยจะต้องเก็บสะสมเวลาในการรับชมการถ่ายทอดสดของเรานะคะ 600,000 นาทีขึ้นไปนะคะ ต้องถ่ายทอดสดเป็นจำนวนอย่างน้อย 3 ครั้งนะคะ ถึงจะผ่านกฎเกณฑ์ข้อนี้ได้ ตัวต่อไปคือโฆษณาใน stream ต้องมีผู้ติดตามครบ 5,000 คน สะสมระยะเวลาได้ 60,000 นาทีนะคะ แล้วก็มีวิดีโอ 5 วิดีโอขึ้นไปภายในระยะเวลา 30 วัน เนี่ยค่ะ คือกฎเกณฑ์แต่ละจุดนะคะโปรแกรมสมาชิกต้องมีผู้ติดตาม 10,000 คนนะคะ หรือมีการเข้ามารับชม 250 คนนะคะ ต่อเนื่องภายในสัปดาห์นั้นๆนะคะ แล้วก็การมีส่วนร่วมตรงนี้นะคะ ก็คือมีโพสต์นะคะ ขั้นต่ำคือมีส่วนร่วมกับโพสต์ขั้นต่ำ 50,000 ครั้งขึ้นไปแล้วก็มีระยะเวลาการดูคือ 1.8 แสนนาทีนะคะ ตัวเนี้ยกฎเกณฑ์ทุกอย่างเลยต้องดูว่ายังไม่พร้อมใช้งานในการเปิดสร้างรายได้เพราะอะไร ลองกดเข้ามาดูตามปุ่มที่ครูบอกนะคะ คลิปวิดีโอเนี้ยตอบคำถามหลายๆคำถามเลยว่าไม่มีคำว่า dashboard เราเข้าคำว่าจัดการก็ได้ เราเข้าคำว่าเครื่องมือก็ได้ มันคือปุ่มเดียวกันนะคะ ไม่มีคำว่าสร้างรายได้จากดาวหรืออะไรก็ตามให้เรากดคำว่าการสร้างรายได้ แล้วเข้ามาดูเครื่องมือตรงนี้นะคะว่ามันยังไม่พร้อมใช้งาน เพราะเหตุผลอะไรนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ นักเรียนของครูป้อม VDO Money ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ